โอเคฮะท่านผู้ชมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็สวัสดีนะวันนี้มาอยู่กันที่หน้าค่ายเกมของ PG แล้วไม่ใช่ท่านผู้ชม XO นะท่านผู้ชมเป็นเกมโรม่าเกมในตำนานที่รู้สึกว่าช่วงนี้อยากเล่นอยู่บ่อยๆท่านผู้ชมก็สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้ใหม่ของแอดวันอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดวันกันด้วยนะครับฝากท่านผู้ชมทุกท่านติดตามด้วยนะอยากเล่นเกมอะไรแค่คอมเมนต์มาเด้อเดี๋ยวแอดวันจัดให้ทุกเกมและเต็มระบบให้ทุกท่านแน่นอนนะท่านผู้ชมโอเค ดูที่ว่าวันนี้ทุน100 กว่าบาทเราจะขึ้นไป500หรือ1,000เหมือนเมื่อก่อนได้ไหมนะผู้ชมโอเคสิงโตคู่ ขอของยากมันก็ลงยากเป็นปกติท่านผู้ชมใช่ไหม แต่มันเงียบอ่ะมันเงียบเกินไปเพื่อนมันเงียบเกินไปมันไม่ควรเงียบแบบนี้ไง ประเด็นอ่ะโอเคไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอเค เรียบร้อยท่านผู้ชมมาอัปเดตเลย เราอะอยู่ที่เดิมไม่ได้อยู่แล้วท่านผู้ชมเรามันสายลุยไม่คุยให้เสียเวลา ชึบ มา โอเคขอรูปแบบไม่มีรูปแบบซะด้วย ชึบ องุ่นมาเพื่อน องุ่นก็ไม่มามาเบ็ดเก้าแล้วกัน ชึบ เงียบสนิท มาดาบมีสิทธิ์แต่ไม่ลงไงมีสิทธิ์ได้คลองแต่ไม่ลองนะจ้าโอ้โหดาบ ช่องเดียวเนี่ยอันนี้ก็ช่องเดียวเหมือนกัน ก็ไม่เคยเข้าหรอ เบ็ด10จนจะหมดดาบไปแล้วเนี่ย ฟรีเกมก็ไม่ลงไว้โบนัส ดูทรงแบบนี้ไม่น่าจะได้แทงนะผู้ชม น่าจะหมดปลอกไว้ก่อน นั่นไง ดอกสุดท้ายก็เรียบร้อยเลยนะผู้ชม อะไรวะเนี่ย